วัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูกุ๊กนะคะ ที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊ก จะพามาสาธิตการกินปูนะคะ ปูม้านะคะ ดูนะคะ ปูม้าตัวนี้ที่อยู่ที่กิโลละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ดูนะคะ เนื้อปูเขาแน่นๆเลยข้างในนะคะ เมื่อก่อนกินปูไม่เป็นนะคะ แต่วันนี้ขอบอกว่ากินปูเป็นแล้วนะคะ โดยที่จะกินกับน้ำยำจะกินยำของเรานะคะ แกะเป็นก้อนๆได้เลยนะคะ เห็นไหม ตั้งแต่น้องไก่มาบอก ขอบคุณน้องไก่น่ารักมากเลยนะคะ มาบอกพี่สาว เห็นพี่สาวทำไม่เป็นแล้วรีบมาบอกเลย สมกับเป็นคุณครูไก่เลยนะคะ เห็นไหม ค่ะ เห็นไหมคะ ดูเนื้อแน่นๆนะคะ ในการกินจะกินกับน้ำยำจะกินยำนะคะ เหยาะน้ำมะนาวเขาอีกนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้เขามีรสเปรี้ยวขึ้นมาอีกนะคะ ชอบ ชอบรสเปรี้ยวนะคะ อ่ะดูนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ ปูเป็นก้อนเลยนะคะ ขอบอกว่าสดๆจากทะเลบ้านครูกุ๊กเลย อืม อืม ไม่ต้องไปซื้อปูไว้ที่เขาแกะแล้วนะคะ มาเนี่ย มาดูความสามารถของตัวเองในการกินนะคะ จะมีความสุขแล้วก็ได้อรรถรสในการกินด้วย นะ อืม ขอบอกว่าแซ่บเบอร์เลย เห็นไหมคะกล้ามของเขาอะ อืม ยิ่งกินยิ่งแซ่บ ยิ่งทานกับน้ำยำจะกินยำแซ่บเลยนะคะ เห็นไหมคะ ดองของเขา อืม ดูขาของเขาเนี่ย สุดยอดเลยนะคะ อ่ะ มาดูตรงนี้นะคะ มาดูของปู ในส่วนของปูตัวเล็กนะคะ ปูตัวเล็กอยู่ที่กิโลละสองร้อยบาทนะคะ ดูเนื้อของเขานะคะ เนื้อแน่นๆ เนื้อเด้งๆอีกเหมือนกันนะคะ อืม ค่ะ แกะปูเป็นก้อนๆเลยนะคะ เห็นไหม ดูนะคะ จิ้มลงไปเยอะๆเลยนะคะ กับน้ำยำจะกินยำของเรา ดูนะคะ อืม แซ่บมากขอบอก รีบมาซื้อมาหานะคะ ที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊ก สดทุกอย่าง วันนี้มาครบหมดเลยนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ราคาสามร้อยห้าสิบบาท ตัวนี้อยู่ที่ราคาสองร้อยบาทค่ะ สวัสดีค่ะ